ว่าเอเชียรักบี้เองก็ ให้ความสำคัญชื่นชมมานะครับอย่างที่พวกเราทราบนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมีภารกิจ สตาฟโค้ชเชิญ น้องนะครับมาช่วย เพราะว่า เดี๋ยวจะมีต่อไปว่าเราจะต้องใช้เงิน
ทำงานต่อเลย ถ้าไม่ใช่ชุดเดิมก็รักษาการให้เขา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาเอง
จะได้ลองดูให้มันเห็นว่าเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหมที่นะที่เรา
สิ่งนี้แล้วก็แจ้งไปยังไงแจ้งไปที่ YouTube แจ้งไปที่อะไร
ครับผ่านทางทีวีสมาคมต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงมากครับเพื่อซื้อ
โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยทุกคนโอเคหมดในการเรื่องตั้งสาขาโดยเราจะมีประธาน ประธานสมาคมรักบี้ ภาคเหนือ ประธานสมาคมรักบี้ภาคใต้ประธานสมาคมภาคอีสาน แล้วก็มีที่ปรึกษา ที่เป็นนักอดีตรักบี้ทีมชาติที่ช่วยงานในสมาคมอยู่ ส่งเข้าไปดูแลตามภาคต่างๆแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจัดงบประมาณให้ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้เขาทำแผนมาว่าในปีนั้นเขาจะทำอะไรบ้าง เป็นนโยบายซึ่ง พี่คิดว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสมาคมรักบี้นะครับแล้วมันจะเป็นเป็นอะไรซึ่ง จะเป็นการขยายฐานกีฬารักบี้ได้อย่างแน่นอน
กับ World Rugby ที่มีทั้ง Facebook เว็บไซต์ YouTube และทาง เอเชียรักบี้
ภาพนี้ช่วยกันดูได้
คนที่จะให้มอบหมายให้เป็นผู้แทนเรา
ท่านนะครับที่ให้เกียรติ ให้
ยกและกรรมการสมาคมกีฬารักบี้เป็นผู้แต่งตั้งเลย
ได้
มาที่ประชุมใหญ่แล้วใช่ไหมนะยื่นนะ
เราอัพก่อน แล้วพอเราถึง สี่พัน นาทีกับครับ ก็เลยทำให้การทำคลิป YouTube เนี่ย